สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม June นะคะ ยี่สิบสาม มิถุนายน วันนี้เริ่มต้นที่ Daily เหมือนเดิมนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ Daily วันนี้ ราคาเดียวกันเลย แถวๆเดียวกันเลยกับเมื่อวานนะคะ ตอนเราเริ่มวิเคราะห์ราคาก็อยู่แถวนี้เนาะ มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร มันหมายความว่าช่วงนี้ราคามัน sideway ในกรอบนั่นเองนะคะ ใน time frame ย่อยคือมัน sideway ในกรอบ โอเค มุมมองของ Daily นั้นยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือกรอบของเขาเซตตัวแล้ว support สำคัญตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะ ราคาลงใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แสดงว่าเป็นขาลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะจ๊ะ แต่ระดับการ over ของเขายังไม่ใช่ขั้นสุดนั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็มองโดยรวมของ Daily ก็ยังจะ sideway อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คใน time frame ย่อยกันว่าวันนี้มันจะ sideway ในกรอบประมาณไหน หรือว่าจะออกนอกกรอบได้หรือเปล่า มาดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ time frame สี่ ชั่วโมงก็ยังดูคล้ายๆเมื่อวานนะ แต่ว่าวันนี้การเซตตัวของกรอบ สี่ ชั่วโมงนั้นต่างออกไปนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราบอกว่า red dot มานะจ๊ะ แล้วมันกดราคาลงไป test support ใกล้ๆนะ เมื่อวาน test ถึงแค่แถว หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม นะคะ support สำคัญเมื่อวานที่อยู่ใกล้สุดคือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม ก็ test ไปแล้ว แล้วก็ลงต่อไม่ไหวนะ เพราะว่าเราก็เอ้ยมองอยู่ว่าจะถึงไหม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก เพราะว่าเมื่อวันก่อนมันเป็นกรอบล่างสุดของ สี่ ชั่วโมง แต่ลงไม่ไหวเนาะ ก็สร้างเป็นกรอบของ สี่ ชั่วโมงที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองจุดสองห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ความกว้างของกรอบ สี่ ชั่วโมงนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ pip หรือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดเนาะ ประมาณนี้นะ แล้วราคามาอยู่ตรงกลางที่เดิมเนี่ย แสดงว่า sideway ค่อนข้างหนักอยู่ทีเดียว แต่เป็นการ sideway ที่ที่เป็นกรอบกว้างอยู่นะทุกคน เก็บ pip ได้เยอะอยู่นะจริงๆแล้ว แล้วก็ตัว red ที่มาเมื่อวานนะ พอกดลงมาแล้วข้างล่างก็ยังไม่มี blue นะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมก็ถ้าเราดูที่ blue dot กับ red dot ถ้า red เอ้ย ถ้า blue ยังไม่มา ก็ยังมีความหวังอยู่นะว่า ถ้ามันยืนเหนือแนวต้านสำคัญใน time frame ย่อยไม่ได้ ราคามีโอกาสตบลงมา test support สำคัญได้อีกรอบหนึ่งอยู่นะ เพราะว่า blue dot มันยังไม่มา มันจะพยายามหาแนวในการสร้าง blue dot นั่นเองนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นกรอบของ สี่ ชั่วโมงนะ อยู่ระหว่าง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองจุดสองห้า support กับ resistance ที่ หนึ่งเเจ็ดแปดเก้าจุดเก้าเก้า นั่นเองนะจ๊ะ ดูเทรนด์ก็เป็นขาลงอยู่แล้ว เทรนด์ ซี ซี ไอ วันนี้บ่งชี้ว่า แรงขายไม่มี แรงซื้อก่อตัวมาน้อยๆ แต่น้อยจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาตามดูแท่งถัดไปนะ ว่าตอนนี้คือ direction เริ่มมานิดนึง แล้วก็เริ่มตั้งเขา forming ตัวขึ้นมานิดนึง แล้วแท่งถัดไปเขาจะก่อตัวสำเร็จหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ก่อตัวสำเร็จ ถ้าเขาก่อตัวไม่สำเร็จ ระวังราคาจะตบลงมา test ตามสัญญาณของ สี่ ชั่วโมงนะ คือตอนนี้ สี่ ชั่วโมงอะ ตัวของ Blue Dot ยังไม่มานั่นเองนะคะ เพราะว่า เอ้ย ไม่งั้นถ้ามันไม่ผ่านแนวต้านสำคัญใน time frame ย่อย มันอาจจะดันราคาลงมาสร้าง หรือว่า test support สำคัญใหม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นในกรณีนั้นเกิดขึ้นนะคะ support ที่อยู่ใกล้ๆใน time frame สี่ ชั่วโมงคือตรงนี้นะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองจุดสองห้า นะคะ support ถัดมาก็เป็นเหมือนเมื่อวานคือ หนึ่งเจ็ดหกหกจุดสามแปด แล้วก็กรอบล่างสุดของ เอ่อตัว Daily คือ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์จุดเจ็ดสี่ เนาะ โอเค ทีนี้เห็นกรอบที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็เค้าโครงของวันนี้ว่าทำทรงจะ sideway เหมือนเมื่อวานนั่นเองนะคะ แต่ทีเนี้ยมาดูหน่อยซิในกรณีที่ตอนนี้เขาก็แข่งกันอยู่ว่าแรงซื้อกับแรงขายเนี่ย มันน้อยทั้งคู่แล้วใครจะก่อตัวสำเร็จ ถ้าแรงซื้อก่อตัวสำเร็จนะ อาจจะปีนขึ้นไป test ข้างบนได้นะ หนึ่งเจ็ดแปดเก้าจุดเก้าเก้า นะ โอเค อันนี้คือกรอบสำคัญที่มีโอกาส test แต่ว่าผ่านหรือเปล่าตามดูอีกที แต่เลเวลถัดไปของ support นะ ในกรณีที่วันนี้แรงซื้อชนะนะคะ เลเวลถัดไปของ resistance จะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะ โอเค แล้วก็ระยะสวิงด้านบนสุดนะจ๊ะ Indicator วัดให้ที่ หนึ่งแปดศูนย์แปดจุดศูนย์หนึ่ง นะ โอเค เห็นด้านบนแล้วล่ะ แต่ว่าเห็นกรอบ สี่ ชั่วโมงแบบนี้ใน time frame ย่อยยังมี resistance ย่อยนะ ไปเช็คกัน เล็กมากจนแบบว่าตาจะบอดอะจ้องจนตาจะบอด กรอบใน time frame ย่อยก็วิ่งอยู่ประมาณ ห้าร้อย จุดนะ ตอนนี้กำลัง test resistance ย่อยที่ time frame เอช หนึ่ง นะคะ ที่ราคา หนึ่งเจ็ดแปดสามจุดเจ็ดเจ็ด เนาะ แล้วก็เราเห็น red dot มานะ แล้วพยายามจะปีนรั้วอยู่ แล้วก็ยังไม่สำเร็จว่าจะปีน เฮ้ย แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะปีนสำเร็จหรือเปล่า ก็เลยบอกว่าในกรณีที่ time frame สี่ ชั่วโมงแท่งถัดไปแรงซื้อที่ก่อตัวมามันตกอ่ะ มันมีโอกาสที่จะไม่ผ่าน resistance นี้แล้วตบลงมา test support นะคะ ซึ่ง support เราบอกไปแล้ว แล้วก็ support ย่อยใน time frame เอช หนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ เจ็ดเจ็ดจุดสี่แปด นั่นเองนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ภาพรวมก็ฝั่งขาลงยังคงได้เปรียบแล้วราคายังยืนเหนือรั้วยังไม่ได้เลยมาสามวันแล้วนะจ๊ะที่ time frame เอช หนึ่ง เพราะฉะนั้นเป็นเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังอยู่ทีเดียวในการแบบว่าเฮ้ยพิจารณาจะเล่นฝั่ง buy ดีหรือเปล่าหรือว่าเอ้ยจะรอ sell ดีหรือเปล่าก็รอให้สัญญาณมัน confirm นะคะเพราะว่าตอนนี้ลักษณะภาพรวมมันจะ sideway นั่นเองเพราะแรงซื้อกับแรงขายที่สี่ชั่วโมงเนี่ยน้อยทั้งคู่เลยนั่นเองนะจ๊ะโอเค ทีนี้เราก็บอกทั้งระยะสวิงด้านบนสุดแนวแนวต้านสำคัญแนวรับสำคัญแล้วมาดูระยะสวิงด้านล่างสุดหน่อยซิว่าลงไปได้ถึงไหนในกรณีที่เกิดแรงขายฟื้นแล้วก็ตบราคาหลุด หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะครับ วันนี้นะคะระยะสวิงด้านล่างสุดก็วัดให้ให้ค่อนข้างใกล้นะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ด ห้าห้า หนึ่งเจ็ดห้าสี่ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าห้า นะคะ อันนี้คือระยะสวิงด้านล่างสุด โดยภาพรวมแล้วจะบอกว่าอะไรโดยภาพรวมแล้วจะบอกว่าขาลงยังได้เปรียบแล้วก็ราคาออกแนวไซด์เวย์นะคะแต่ว่าพิจารณาเล่นในกรอบสี่ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้อยู่เพราะว่ากรอบนี้ก็ค่อนข้างกว้างอยู่ทีเดียวนะจ๊ะ โอเคเนาะสำหรับการวิเคราะห์ทางเทคนิควันนี้อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าสัปนี้สัปดาห์นี้ดูไม่มีปัจจัยอะไรกระตุ้นตลาดสักเท่าไหร่แต่ให้ระวังข่าวนอกตารางอยู่เหมือนกันนะจ๊ะโอเคเนาะบ๊ายบายค่ะ